คือพี่จันจินะคะ เทคนิคได้พระเอก ที่หล่อขนาดนั้นมันต้องมีเทคนิคยังไง
แบบเราจะ
หาแฟนให้หน่อย
ฮะ ได้แต่ว่าต้องไปเล่นกิจกรรมที่พี่โอชอบนะสเก็ตบอร์ด
ได้บอกพี่โอหาแฟนให้หน่อย
เดี๋ยว มีฮะ มีใครอ่ะเธอมีใครไหนเล่าดิใครก็มีนะใคร
สวัสดีค่ะพบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะเบสก็นัดกับพี่สาวของเบสเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือพี่จันจินะคะ แฟนพี่มาริโอนั่นเอง ก็เราบังเอิญรู้จักกัน แล้วก็เมามอยกันถูกจริตมาก ก็เลยนัดกันมาถ่าย YouTube เดี๋ยวเราจะไปสืบกันว่าเทคนิคได้พระเอก ที่หล่อขนาดนั้นได้พี่มาริโอเนี่ยมันต้องมีเทคนิคยังไงเผื่อน้องสาวจะเอาไปใช้กับแฟนคนถัดไป เวลาแบบเอ้ยไปหาแฟนเอ้ยต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นเพราะพี่จันจิเนี่ยเขามีเทคนิคเยอะมากไม่เคยมาของเขาก็เดี๋ยวลงไปที่ร้านกันค่ะไปค่ะ มาแล้ว บ้าไปแล้วอ่ะแนะนำก่อนนะคะ พี่แปมนะคะ พี่จันจิ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยคลิปเนี้ย คือ
เออไม่มี
ไม่มีหนูแค่หาเพื่อนกินข้าวแค่นั้นแหละ
ไม่มี ไม่
สั่งอาหารหรือเปล่า
ดูวัยเดียวกันเลย
พี่สนิทกันเพราะพี่อยู่วงเดียวกันใช่ไหม
ใช
ใช่เราเป็นนักร้องเกิ่ร์ลกรุ๊ป
used to be จ้ะ
หยุดได้แล้ว วันนี้ฉันจะไม่แค่ I just wanna
พวกเรา เธอรู้
เบนทันหรือเปล่า
ไม่ทัน
นี่ร้องเพลงนะ
อันนี้พูดจริงว่าไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่เคยฟังร้องเพราะ
ไม่ทันหรอใช่มึง23มึงไม่ทัน
เกินไป
รู้จักพี่เพราะว่าหน้ากาก
หน้ากาก
อะไรอะ
โทนี่โทนี่
หน้ากากกำแพง หน้ากากกำแพงไม่ใช่คนละรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเอามารวมกัน
งั้นในนี้ก็คือมีหนูคนเดียวดิที่โสด
เขาจะแต่งงานแล้วนะเฮ้ย
โอ๊ย จะเชิญหนูปะ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง
มันเป็นประเด็นจันเจียเมื่อไหร่
ขี้เกียจตอบแล้ว
พี่เจียว ไม่แต่งได้ปะ ไม่ขี้เกียจแต่งอ่ะไม่เราคือด้วยความ
อ๋อไม่ต้องงั้นก็ไม่ต้องจัดงานไงก็แค่รู้กันสองคนจบ
ก็อยู่กันไปเรื่อยๆอย่างงี้ไม่ได้หรอ
เออ ไม่ได้เป็นผู้หญิงอะเราต้องมีทะเบียนสมรสไว้
เออ
เพราะว่าพอผู้ชายนอกใจตอนแก่เราก็เรียกเงิน เก็บหลักฐานเรียกเงิน
ทำไม
หนูว่าเก็บหลักฐานเก่งมากพี่ถามหนูได้หาแฟน
พอมันโตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเว้ยแบบใช้ชีวิตตามวันต่อวันแล้วกัน <laughs> อย่านึกถึงอนาคตขนาดนั้นเออ
เหมือนกันเลยอ่ะ หนูก็วันต่อวันตอน
ใช่
พี่จี้หนูหันไม่ได้อ่ะ
มึงใช้มือไหมล่ะอ่ะใช้มือสิ
ต้องมีแฟนแล้วล่ะมาหั่นให้เรา
อ่ะ อ่ะได้ยังได้แล้ว แล้วมันไม่พูดเสียงสองนะมันมองฉันแปลกมากเวลาฉันทำเสียง
ไม่ใช่ทำไมเราต้องพูดเสียงสองเราผู้หญิงเหมือนกันทำไมเราต้องพูดไง
เออจะพูดทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราต้องพูดกับแฟนดิ
มึงก็พูดเล่นกับกูไม่ใช่หรอ มี
เราต้องพูดกับแฟน
ไม่เคย
แล้วพูดกับแฟนอย่างเดียวเหรอ
ใช่เราต้องพูดกับ
เขาพูดกับแฟนอย่างเดียวมีมึงอะ <laughs> พูดกับทุกคน
เธอตั้งใจจะมาให้ฉันโดนอะไรอ่ะ
ถูกพี่ต้องเป็นคนโดนแซวโดนอะไรอย่างงี้สิไม่ใช่หนู
ฉันระวังตัวสุด
เชื่อเพราะว่าไปออกรายการไหนอะพี่เจียจะชอบนั่งนั่งหัวเราะอย่างเดียว
เบส
ๆเออ
ไม่ค่อยพูดแต่ว่า
เรื่องนั้นนะเหรอเรื่องใดๆ
เรื่อง
เรื่อง
เรื่องความ
ความรัก
ความสัมพ
รักเหรอ
นางหรืออะไรเงี้ยนางก็จะพูดแบบเบาๆแล้วก็หัวเราะเน้นหัวเราะแต่
ันธ์
เออ
ว่าพอไปเกาหลีอะนางก็พูดได้หนูก็เลยแบบอ่ะ
พูดได้
นางพูดเยอะเลยจริงๆแล้วไม่ใช่พูดได้
หมายถึง ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าส่วนตัวพูดได
<laughs> อะไรจ๋า
้ แต่ว่าต่อหน้ามันก็แบบแล้วก็
หาแฟนให้หน่อย
ฮะ อยู่ดีๆไม่กูยังพูดไม่จบเลยมาให้กูหาแฟนแล้วอะ
จริงอยาก แต่ว่ามันก็ธรรมดา
อยากมีรัก10ปีค่ะ พี่สิบยัง
เธอ
หนูอะพี่กี่ปี
ฉันน่ะ10แต่นี่กำลัง
จะ
coming
ใช่ประมาณ9ปี
ฉัน10 แล้ว
นี่นานกว่าอีกไม่ไงมันก็ต้องคนก็ต้องอยากรู้บ้างว่าอยู่ด้วยกันนานมาเป็น10 ปีเนี่ยทำยังไง
แล้วอ่ะแล้วพี่ก่อนแล้วก็ต่อไปพี่นะ
ได้ค่ะ
เออ เพราะคนน่าจะ อยากรู้ คุยกันใช่ไหมคุยกันเยอะๆคุยกันแบบจริงใจ แล้วก
แล้วถ้าเขางี่เง่าใส่เรา
็
นี่ความในใจปะเนี่ย
ไม่ถาม
เขางี่เง่าหมายถึงเขางี่เง่ายังไง
งี่เง่าแบบ
ไม่พูดไม่บอก
เฮ้ย ช่วงแรกมีใช่ป่ะห่วงแต่งตัวแบบโป๊ไม่ได้มี
อ๋อมีประมาณว่าเขาแบบจะ ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็จะห่วงหน่อย
อืมช่วงแบบ 23อะไรเงี้ย
แล้วตอน เป็นไกอาอะไรเงี้ยก็จะแบบอย่างเงี้ยแต่
อืม
ก็เป็นไอดอลก็ต้องโป๊ปะนิดนึง
ว่า มันเซ็กซี่มันเซ็กซี่แต่ว่าแบบ
เออ
แต่เขาไม่เข้าใจตอนนั้น
ใช่แต่ว่าปัญหาจริงๆของการที่จะเลิกกันอ่ะมันเรื่องนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องมุมมอง
ยินปะ
แต่นี่มันไม่ได้มีเรื่องแบบเธอนะ
ก่อน คือเอาไงนะทุกคนฉันนะไม่รู้เลย
ไม่มีทั้งคู่แหละค่ะถ้ามีก็ถ้าหนูไม่มีหนูก็คบได้เถอะ10 ปีอะโถเอ้ย
อุ้ย
อ่ะต่อไปพี่บ้างเร็วๆเขาแชร์
แล้วก็ต้องรู้ก่อน
ฉันมีอะไรอ่ะฉันไม่มีอะไรเลยคือพี่โอเขาเป็นคนแบบ
แล้ว
โตกว่าฉันก็ต้องให้เกียรติเขาเยอะๆนั่นคือสิ่งสำคัญการให้เกียรติกันเป็นเรื่องสำคัญเนอะ
ถูกต้องถูกต้อง
จริงจริง
อะไรคะ
อะไรตอนหนูมีแฟนหนูก็ให้เกียรติค่ะ
เออ ให้เกียรติ
ให้เกียรติการรับฟังกัน
แล้วพอฉันไม่เปิดตัว ชีวิตมันง่ายขึ้นเลยเว้ยแบบจะมีปัญหาหรือจะทะเลาะหรืออะไร
อ่า
คนไม่มีทาง
อันนี้บอกหนูปะเนี่ยคน
ฮะ ไม่แค่จะบอกแค่จะสอนแค่จะสอน
พอฉันไม่เปิดตัวเหมือนแขวะหนูเบา
เหมือนบอกว่า
เข้าใจเรื่องความรัก
อย่าเปิดตัวมาก
ไม่ตอน23ฉันก็อยากเปิดอยากมากสั่นตัวสั่นเลยอู้อยากเปิดอยากเปิดอยากเปิดแต่ว่า
ๆเหรอ
พอเวลามันผ่านไปอ่ะเอ้ยมันคุ้มว่ะการที่มันแบบ ไม่ต้องเปิดหรือว่าไม่ต้องแบบให้ใครรับรู้อะไรมากมาย
อืม
แสง
แต่ของหนู
อะไรเงี้ย
เวอร์
อะผู้ชายอยากเปิด ทุกคนเลยตั้งแต่มีแฟนอะ
เธอสวย เขาห่วงเธอด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่จริงๆ เพราะว่าหนูทำ YouTube ด้วยมั้งแล้วทุกคนก็จะแบบสมมติเราไปถ่าย YouTube กับเพื่อนคนอื่น หรือผู้ชายคนอื่น มันก็จะมี feel แบบว่าทำไมเธอไม่ถ่ายกับเราทำไมไม่เอาเราไปถ่าย
พอเบนเล่าว่าแบบเขาอยากมาออกกล้องด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าแบบปกติคนที่คุยด้วยหรือว่าเขาเป็นอายุ
เขาบอก
ตั้งแต่โสดเหรอ
เด็กกว่าหรือแก่กว่าหรือว่ารุ่นพี่หมดเลยเหรอ
รุ่นพี่หมดเลยที่เข้ามา ไม่แต่ว่าตอนแรกอะตอนแรก
ฉันก็อยากมาออกนะมันดัง มึง
มันคนละอย่างกันค่ะ
ๆไม่ตอนแรกๆแบบตอนแรกๆตอนวัยรุ่นน่ะ คนที่เข้ามาจะอยากออก แต่พอตอนเนี้ยตั้งแต่โสดที่เลิกล่าสุดอะ
เออ
คนที่เข้ามาดันโตกว่าเยอะ แล้วมันจะไม่ได้มีความอยากออกเท่าไหร่
เป็นผู้ใหญ่ปะ
เข้าใจละ
เออเขาโตแล้ว
เราชอบแบบนี้ปะ
ดีแล้ว
ชอบแบบอายุประมาณนี้ปะ
ชอบชอบแบบว่าไม่ได้แบบมาแบบอยากออกอยากถ่ายหรืออะไรเงี้ย
แล้วครั้งหน้าของเธอจะเป็นยังไงเธอว่าเธอจะเปิดไหม
เออ
อ่ะใครเป็นแขกรับเชิญงง
ก็ของฉันมันไม่มีอะไรอ่ะปีหน้าวันเกิดเราเราอยากได้บ้าง
ได้ดิบิลบอร์ดอ่ะบิลบอร์ด
อยู่บอร์ด
เนี่ย
ที่นั่นอ่ะที่นั่นอ่ะถูกที่นั่น
ตรงหน้าพารากอน ที่ไหน
ที่ไหน
เออ MBK อ่ะ
หลัง
น้องเบสพูดแล้วนะคะ MBK วันเกิดพี่จิ
ได้ มันไม่แพงจริง MBK อ่ะ
29 มีนาคมค่ะเกิดหลังลิซ่า2
ได้
วัน
จริงไหม
ฉันเกิดวันเดียวกับยุนอา
ยูอาเหรอ
ที่เล่นซีรีส์ปะ
ยุนอาโซนยอชิเด
ใช่ก็ยุนอาที่เล่นซีรีส์ไง
ใช่คนนั้นแหละ
เขาทำซีรีส์ไง
เออ
แต่เขาไม่ทันซาลังเยโดอีมืออันนี้ไม่ทันหรอ
ใช่เขาทำซีรีส์ ทันจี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 อ่ะ
อ่า ไปทันไกอาปะเนี่ย
ก็บอกว่ารู้จักพี่เพราะว่า หน้ากากอันนี้รู้จักเพราะว่าแฟนพี่หล่อ
เออเขาไม่ได้ชอบเธอนะเขาชอบแฟนเธอ
ทุกคน มีเดินแบบ
อืม กูด้วย
ชอบแฟนพี่มากเลยแบบ
หนูเคยเป็น feel นั้น
เราไปตัดเองหมดเลยเหรอ
แต่ไงอะ
ใช่หนูตัดเอง
อ่ะกลับบ้าน
เธอเก่งมาก
เอาเลยให้ตัดเลยเหรอ
ตัดเลย
ตัดเองเพราะว่า
เธอ
เหมือนแบบว่าแขกรับเชิญที่มาเป็นดาราหรือคนดังหรือแบบคนที่เขาแบบเขาสบายใจที่คุยกับเราใช่ปะถ้าเราส่งไปให้คนตัดคนตัดก็จะเห็นทุกอย่าง
อ๋อพี่เข้าใจ เออ
เห็นหมดเลยเราก็เลยแบบเอ้ยเมื่อเขาก็จะไม่สบายใจเราก็เลยแบบตัดเองทุกอย่าง
มี อืมอืม
เขาจะได้สบายใจว่าเออที่เขาคุยกับเราอ่ะเรารู้คนเดียว
อืม
อย่างนี้ตลอดค่ะซีเป็นคนดี
ความลับอยู่ที่ฉันนะ
ใช่อยู่ใน Drive หมดแล้ว
ความลับพี่ก็อยู่กับหนูค่ะ เอ้ยมีคนเคยบอกว่าเราหน้าเหมือนกันด้วยนะ
นี่ไง คือ
เหมือนตรงไหนวะ
พี่อ่ะมีคนบอกไว้เหมือนกันเหรอ
มีในคอมเมนต์
ในคอมเมนต์ใช่ปะ
ใน แบบ YouTube หรืออะไรเงี้ย
ตาโตเหมือนกัน
คือประเด็นคือพี่อ่ะเล่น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  TikTok YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาเม้นต์เหมือนกัน
ไหนดูดิ
<laughs> ว่าแบบ
หน้าเหมือนกัน
หน้าเหมือนนึกว่าเบสคำสิงครับอย่างเงี้ย เออบ่อยมากบ่อยมาก
เหมือนกัน
เอา
ฉันอยากรู้ว่าอะไรที่เธอชอบที่สุดเกี่ยวกับ
พี่โอ ชอบที่สุดเหรอ
โอ้โหถูกตรงไหมเป็นหนูหนูก็ชอบ
อ่า
ความที่เขาเป็นซุปตาร์แล้วเขาไม่เคยทำให้ฉันรู้สึกว่า แล้วเธอทำให้เธอรู้สึกว่าเขาแบบ เป็นซุปตาร์
อ่า
คือเขาเป็น
คือเขาอยู่กับเราเขาก็ดูธรรมดาติดดิน
คนติดดิน
เขาเป็นคนติดดินเว้ยเรารู้สึกว่าเรา
หนูก็ชอบผู้ชายติดดิน
ไม่ต้องพยายามเพราะอีนี่ก็แบบ หาเงินมาก็อยากจะเก็บเงินก็ไม่ได้อยากเอาเงินไปซื้อนู่นนี่นั่นนึกออกปะอยากจะใช้ชีวิตแบบเอาเงินไปเปย์ให้กับสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
ใช่ เหมือนกันเลย
อย่างเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ย
ลดได้ไหม
แบบเขาดูบ้ารถมาก
เขาบ้านรถ
เธอเคยแบบน้อยใจไหมแบบทำไมสนใจแต่รถไม่สนใจฉันฉันเช่ารถใช่ไหม
ช่วงแรก ช่วงแรกไม่คือตอนนั้นเราโฟกัสเขามั่งอ่ะมันเลยแบบเราไม่โฟกัสเรื่องชีวิตตัวเองเราเลยแบบทำไมเขาไม่สนใจแต่จริงๆอ่ะไปทำอะไรที่เราชอบก่อนแล้วว่างกันแล้วค่อยมาเจอกันมันโอเคมันต้องเป็นอย่างว่า
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้เบสก็คือว่า เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งอะ ผมว่าคบกับใครมาสักพักใช่ปะ มันจะมีช่วงระยะเวลาที่ ความคิดเราอะมันเปลี่ยน หรือว่าเป้าหมายในชีวิตหรือทัศนคติในชีวิตมันเปลี่ยนซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เราอะทุกคนบนโลกมันเปลี่ยนถูกปะคือที่เขาบอกว่า5
อืม
ปีอะมันจะเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนไป
อืม
ทุกๆ5 ปีอะ
อืม
แล้วเราเลยคิดว่าไอ้ช่วงหลัง5 ปีไปนั่นแหละที่เขาบอกว่า7 ปีอาถรรพ์อะ มันไม่ใช่เพราะว่าแบบเบื่อกันหรืออะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นเพราะว่า
การเปลี่ยนแปลง
เป้าหมาย ความคิดเปลี่ยนตัวตนมันเปลี่ยนไปหรือแบบสิ่งที่ต้องการในชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
มันก็อาจจะเจอ จุดเปลี่ยนตรงนั้นนะที่ทำให้แบบ อาจจะมีปัญหาได้แต่ถ้าสมมติว่าก้าวข้ามผ่านมาได้อะ ก็จะเป็นแบบโอเคเป็นหนึ่ง step ที่
อืม
เรายังอยากอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยแบบ
7 ปีหล่อนมีปัญมี
ฉันมีอยู่แล้วฉันประมาณ
เรื่องอะ
เฮ้ยพี่มีปะเจ็ดปีอาถรรพ์
6 7ก็มี
มี
นี่มันเป็นมันมีจริงเหรอเจ็ดปีอาถรรพ์
มันไม่ใช่7
มัน
เป็นไง
หรอกเนาะมันก็
มี แต่ไม่บอกหรอก
มันเป็น
อุ้ย
แล้วพูดทำไม พูดให้อยากรู้ทำไม
แต่ว่าแค่จะบอกว่าตลอดการคบมา9 ปีมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตแบบมันจะราบรื่นตลอดไง
อยู่แล้ว
มันก็ต้องมีเรื่องราวไม่ใช่บอกว่าอุ๊ยโชคดีจังเลยนะคะอยู่กันอย่างดีมันต้องมีเรื่องอยู่แล้วมนุษย์มันคือแบบ
ใช่มัน
ใช่
อยู่แล้ว
จิ จิผ่านมาเยอะมากค่ะทุกคน
จริง สายซ้ำ
อะไร
อยาก
อ่ะ
สายซ้
รู้ ให้ DM มา
แฟนไม่ต้องหา มึงมีความสุขกับตัวเองก่อนค่ะ
ำมีค่ะทุกวันนี้คือมีสุดๆ
จริงเหรอเอาเต็ม10ให้เท่าไหร่
เก้า
9
เลขหนึ่งคือขาดแฟนไง
มีสัตว์เลี้ยงไหม
คือมันยังไม่เต็มอ่ะ
มีสัตว์เลี้ยงไหม
มี
ทำไมไม่แบบคุยแอลเอิญไปเรื่อยๆก่อนแบบ รู้จักคนไปก่อน
ไม่เว้ยคือหนูอะ เฮ้ยจะเข้าเรื่องดราม่าอีกแล้วคือหนูอะ
ก็ลองเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูอะ
ทิชชู่
<laughs> แล้ว
ทำงานอยู่คนเดียวใช่ปะหาเลี้ยงทางบ้าน
อืม
เราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีแฟนอะมันจะมีกำลังใจเว้ย
อยากหา
อื
อยาก
เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเวลาเล่าเวลา
แต่มันเก่งนะมันหาเลี้ยงทั้งบ้านเลยอ่ะ
เล่าให้ใครฟังทุกคนจะแบบ react กลับมาว่าแบบฮึมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมเราคือทำไมถึงอยากมีแฟนเพราะว่าแค่หาตังค์อ่ะมันก็เหนื่อยแล้วไงแล้วบางทีปัญหาบางอย่างอ่ะมันก็พูดให้เพื่อนไม่ได้พูดให้พ่อแม่ไม่ได้เราก็อยากได้คนโอบเราปลอบเราเราก็เลยอยากได้แฟน
โอ้
เราไปหา therapist ไหม
จริงๆการคุยกับคนไปเรื่อยๆมันก็สนุกเหมือนกันนะมันไม่จำเป็นต้องมีคนที่แบบ stable อยู่อย่างนั้นตลอดเวลา
แล้วทุกคนที่เข้ามาแต่ละคนที่หนูเล่าให้พี่ฟังอ่ะ มันยังไม่มีไง
ก็ดูเธอสิเธอมันแบบอ่ะเธอทำงานหาเลี้ยงครอบครัวผู้ชายที่ไหนมันจะกล้าวะ
เกี่ยว
เกี่ยว
ทำไมอ่ะ
มันเก่งเกินไปไงมึงจริงๆเออ
ใช่หรอ
แพนว่ามันก็เกี่ยวแต่ว่า
มันเก่งมันดูแบบ independent แบบผู้ชายแบบอู้หูเนาะ
จริงเหรอ
ผู้ชายที่เข้ามาก็จะเป็นผู้ชายที่ เขาชอบ ที่เบสเป็นอยู่เขาแบบ
ใช่
เขาชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเต็มอยู่แล้วของเขา
เออมีคนบอกเหมือนกันว่าผู้ชายไม่ชอบคนเก่งมาก
เราว่าไม่ใช่เรื่องเก่งว่ะ
ไม่ไม่รู้ อืม
เราว่าเป็นเรื่องการแบบ
นั่งวิเคราะห์ความรักละ
ให้เกียรติกันปะ
เวลาคบเวลาแบบคบกับแฟนผู้ชายเขาจะมีแบบอารมณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็น leader คือมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายปะที่เขารู้สึก
อืม
อืม
ว่าเออเขาอยากเป็น leader เป็นผู้นำอะ
ชอบเป็นผู้นำ
อืม
แล้วแบบบางทีถ้าผู้หญิงเก่งในที่เนี้ยเราอาจจะหมายถึงว่าแบบ
อืม
อยากจะนำทุกอย่างจะควบคุมทุกอย่าง
ก็นี่มันเวลาจะทำอะไรมันก็ตัดสินใจเองใช่ปะ
ใช่
คิดเองตัดสินใจเองแบบ มันเด็ดขาดด้วยตัวเองโดยที่แบบไม่ต้องมีแฟนก็ได้ นี่ยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้เลยเป็นเพื่อนกับแฟนของแฟนเก่าได้เลย
เออ
จริงเหรอ
ชิลมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอทุกอย่างมันจบแล้วอะเราก็รู้สึกว่าอ่ะแปลว่าการที่เราเลิกกับใครคนหนึ่งแปลว่าเราอาจจะไม่ได้รู้สึกผิดกับเขาเหมือนเดิมแล้วแปลว่า
อันนี้โคตรเท่
เราก็ต้องแบบเหมือนอะไรที่เขามาในชีวิตเขาก็ต้องยินดีกับเขาเว้ย
ไม่แต่ว่าแฟนใหม่เขาจะชอบเราเหรอ
เราก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเราจริงใจด้วยนะ
ไม่หนูอะเคยมีประสบการณ์
โอ้ยอีกแล้ว
เอาแล้ว
คือหนูอะมีแฟนใช่ป่ะตอนสมัยเรียนอะ แล้วแฟนแฟนเก่าของแฟนเราอะมารังควานเราเว้ยเช่นแบบเดินผ่านก็ตะโกนด่า เราทำอะไรก็โพสต์ข้อความด่าอะไรแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่แบบเหน็บตลอดเวลาคือทำอย่างเงี้ยมาเป็นปีเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมแฟนเก่าต้องมาละลานเราวะทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันหรืออะไรกันแล้วผู้ชายอะเขาก็เคลียร์แล้วแล้วเขาก็มาคบเราเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเป็นแฟนเก่าใครสักคนเราจะไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ยุ่ง
อืม ก็รู้ อืม แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปยุ่งในชีวิตเขาเด็ดขาดเพราะเรารู้ว่า
มันมีเอเรียที่ไม่ใช่เพื่อนจริงๆหรอก
ต่อให้เราจะดีกับแฟนเก่าเขายังไงแต่มันคงไม่รู้สึกดีมันเป็นเรื่องจริงเว้ยแต่ว่าเราก็แค่แบบเออมันดีอ่ะคือยินดีกับ
อืม
ยินดีกับความสัมพันธ์ของเขา
อืมใช่ยินดีกับความสัมพันธ์ของ นั่นแหละไม่เป็นไรให้ชีวิตได้เรียนรู้แต่นี่ก็เรียนรู้เหนื่อยหนักหน่วงกัน
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ได้ปะ
1,500ก็ไปแล้ว
ได้ปะ
ได้แต่ว่าต้องไปเล่นกิจกรรมที่พี่โอชอบนะ เล่นสเก็ต
ฮะ
สเก็ตบอร์ด
ได้
ได้ด้วย ไม่ไหวหลังเหรอพี่โอไม่ไหวโอเค นี่อยู่กับน้องเดี๋ยวคุยกันจ้า บายฮะ
วิ่งน่ารักอ่ะ
อะไรนะ
น่ารักอ่ะ
คุย
บอกพี่โอหาแฟนให้หน่อย
เดี๋ยว โอ้ยเพื่อนไม่ได้
โสดมากไม่ไหวให้หน่อย
พี่โอคงไม่ได้มีเพื่อนมหัศจรรย์ใจขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
เพื่อนเขามีฮะ
อดละ
มีใครอ่ะเธอมีใครไหนเล่าดิ
เฮ้ยมีเหรอ
ใครก็มีนะใคร ไม่อยู่มึง
ไปพี่จีสแกนให้ก่อนนะ
เธอคิดว่าฉันมีเพื่อนผู้หญิงเยอะไหมเยอะแล้วมีคนบอกให้เพื่อนหาแฟนให้เยอะไหมเยอะ
เยอะ
แล้วมีไหมไม่มี
ไม่มันอาจจะเคมีเข้ากับเบสก็ได้
ใครอ่ะ
เฮ้ยเบสทำได้หมดผู้ชายชอบอะไรทำตามได้หมด คือแฟนเหรอ แต่เราก็มีแฟนนะแต่หน้าเราแบบว่าเหมือนเขาโสดอะเมื่อกี้
เหมือนหมั่นไส้
เออ
ไปแล้วนะ
บายมึง
อ้าวเราไม่ได้หรอจริงเหรอ ยังไงนะ
นี่ทำอย่างนี้ เตอเด็ดเตอ
ตื้อเดือดตื้อ
เตอ เตอเด็ดเตอ เอาตูดขึ้นเอาที่ดันจุ่มจิ๋มมาเตอเออ อ่ะเธอยืนดิเธอยืนดิ
ทำไมอ่ะทำไมเราไม่เอาใช้ใน TikTok เลยอ่ะ
เพราะว่าภาพมันจะแตก เข้าใจปะ
แต่มันมีฟิลเตอร์อะไรพร้อมนะ
แต่ฉันไม่ชอบ
พี่ไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยเหรอ
ไม่ใส่
บ้า
ดูหน้าฉันสิ
บ้า
ฉันไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย
ว่าไปแล้วไม่บีบนงบีบหน้าเหรอ
บีบทำไมก็ให้มันหน้าบานไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าหน้าฉันเป็นอย่างนี้ จริงยืน
บ้า
เวอร์
Take เดียว take เดียว take เดียว take เดียวบ้าไปแล้ว
ไม่ฉันจะเอาอีก take มันจะต้องเก็บต้อง
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันพร้อมมาก ได้แล้ว
ได้แล้วเสร็จแล้วไป เอาจากในนี้
ได้เฮ้ยรถเฮ้ยเฮ้ยเราเป็นคู่หูดูโอชัดๆเฮ้ยมันรถ มันรถ
มันเลิศมากค่ะมันเลิศมากค่ะคุณพี่
แล้วคือคู่หูดูโอ เห็นปะพี่โอต้องหาแฟนให้หนูแหละไปไหน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปไหนก็คือพี่คู่พี่โอใช่ปะ
โอ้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 อย่าไปฟัง
หนูอะ หนูก็คู่เพื่อนพี่โอ
โย พี่โอเขามีแฟนแล้ว
เอาเหรอพี่ไปหมดแล้วเหรอ
ขออีกรอบได้ปะ
มันต้องมีสักคนแหละที่เหลืออยู่
ขออีกรอบได้ปะอย่ามายุ่งกับจักรแล้ฉัน
เดี๋ยวเราจะไปส่งพี่จันจิที่บ้านนะคะ พี่เป็นยูทูบเบอร์พี่ต้องพูดได้ดิ
พูดยังไงอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์
อ๋อ ก็ <laughs> ก็เดี๋ยว <laughs> ก็
เป็นไรอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ฝากเดี๋ยวน้องเมย์จะไปส่งที่บ้านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
Kamsing Family
กูจะบอกเบสคำสิงไม่ใช่คำสิง Family นะคะ
ไม่ใช่คำแฟมิลี่
ฝากดูด้วยแล้วก็ถ้าสมมติอยากให้พี่จิมาอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะแต่ว่า
ขอบคุณพี่จันจิมากค่ะ
ถ้าไม่ให้มาก็จะมาอีกค่ะ
แน่นอนค่ะ
น้องเบสสัญญาแล้วว่าวันเกิดเขาจะ
บิลบอร์ดนะ MBK ได้ดิ
ทำบิลบอร์ด
ไม่เกินใจหรอก
เฮ้ย
มันไม่แพงที่นั่นอะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นแฟนกันปะ
<laughs> บ้าเหรอ
เฮ้ย
เราไม่ได้หล่อเท่าพี่มาริโอครับ
เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายอ้า